นี่ก็ได้เปรียบ ก็มีข้อดีข้อเสีย
สีเขียวเปลี่ยนตัว เอาละครับสีเขียวเอาตัวจากบอลออกไปแล้ว
อ้าวหลบ ระวังโดนใบแดงนะครับ
ส่งถุงเท้ายาวมา
ถ่วงเวลา ใบแดงเกิดง่ายนะแต่คืนก่อนแค่ ผู้เล่นในทีมเดียวกันดุด่ากันแล้วก็ไปสัมผัสเนื้อต้องตัวใบแดงทุกคนงงไปทั้งโลก
เอาละครับ มาลาทิพย์มาที่พี่ ย้อนไป พัชยา
ไปใหม่ผู้รักษาประตูเอ้าโอ้โห
ยังลง
ไอ้อ้วนบล็อกได้ทันเตะทิ้งเลยดีกว่าโอ้การกล้วย การกล้วยเกือบหัก โอ้โหเอาแล้วหรือหักแล้วขาบิดไปเลย
พัชยา เพื่อนไม่เอาบอลเลย จะเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ
เอาแล้ว โมโหจัด
เอา
โมโหจัด
มาที่บัญชิตา
ดีที่ขาไม่ขาดก้านกล้วย
บัญชิตาหาเพื่อนดาราทิพย์หันหลังอีกแล้ว
มันใส่ยิงเลยนี่
ประตูที่ไปไปไม่ได้แล้วมาแล้วครับเดียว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 โยนขึ้นไป
เอาคืนบ้าง ยิงได้ไอ้อ้วนโอ้โห เข้าหน้าต่าง
มาแล้วครับยังอยู่ที่สีฟ้าโอ้ยเกือบจะได้เข้าแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ได้เก็บขามาซ่อมแล้ว
เอาบัญชิตาวิ่งมา วิ่งมาแล้วครับเตรียมอยู่ข้างหน้าโยนไหม
บัวใหญ่ชวนวาลีเอ้า
โยนมาแล้ว
สกัดบอลออกไป
เอาไม่ได้ครับสีฟ้าเล่นใกล้ๆบัญชิตาลุยเดินหลัง
ดีที่เป็นสีแดงในขนาดดาถ้าสีฟ้าเตะอัดเนี่ย
ยังหาเพื่อนไม่เจอ ชุบปั๊บ ชุบปั๊บ
เป็นโทษเลยเอ้ายิง
คืนไหมแต่ไม่ได้คิวแล้ว
ข้ามคาน เวลานับถอยหลังแล้วสีฟ้าจะได้เฮ
เอาสีเขียวแล้วสีเขียว
แชมป์แน่นอนปีนี้
สีฟ้าเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้
3 นาทีข้างหน้านี้ไอ้อ้วน
เอาแล้วครับคนเดียวที่ไป หยิบไปมาแล้วแล้วยังไง
เตะ
จะชูได้ไหม
ออกดีกว่า
ไม่เข้า
ใครจะทำไม
สีเขียวเปลี่ยนตัว
โอ้ เกือบได้
แย่งกันออกเลยครับนั่งไม่ได้นะครับตัวนี้ไว้เปลี่ยนตัวนะ
ขนาดเตะทิ้งเตะขว้าง 2 นาทีกว่าๆของแดงขอตีไข่แตกล้างอายหน่อยเถอะอ้าว
สีฟ้าเปลี่ยนตัวไหมครับ สีฟ้าเปลี่ยนตัวสีเขียวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนนะครับเอาเท่าที่ไหวนะครับ
เอ้า อ้วนเกือบหลุด ไปใหม่แล้วฟ้า ฟ้ามาใหม่
สีตาบอกไม่ไหวแล้ว
ฟ้าสิริยากร
ขอน้ำหน่อย เอาละครับ ของเราเอาเท่าที่ไหวนะครับ
กลับไปที่แดนหน้ายังมั่นใจได้อยู่ครับแดนหลังคนนี้ยังไม่พลาด
สีฟ้ายังสนุกอย่างต่อเนื่องพี่เปาแล้วชูลงไป
เป็น นักเตะก็น่าจะเป็นฟานได
ลง
ไม่มีพลาด
มาแล้วครับ
ยังเชื่อมั่นได้อยู่แต่ก็มีพลาดเหมือนกันนะแต่น้อย โอนาน่าคว้างออกมาแล้วโมโห ออกไป แดงเอาคืนแล้วมองดู จิ้ม ผู้ตัดสินว่ายังเล่นต่อเอาแล้วไปแล้ว ฟานไดขึ้นไปเองแล้วฟานไดมองดูเพื่อนยืนรออยู่ เอาเตะทิ้งดีกว่าใครจะทำไม ผู้เล่นสีฟ้าก็เลยช้านะ ถ่วงเวลานาทีกว่าๆ5-0เข้าไปแล้ว นับเวลาแล้ว4เกือบไม่ทันนะดังนี้อ้าวแป๊กออกไป ในการตั้งเตะ เซตเพลย์นั้นให้เวลา4 วิ